เบาไหม เอาแล้วครับ <laughs> วันนี้ทำไมเหลือสองคนไม่รู้ช่าง โอ้ผมช่วยอะไรไม่ได้นะครับผมเดี้ยงแล้ว เมื่อวานนี้นอนมืดมือเลยเมื่อวาน
เบิดเลย
มืดมือ ลุกใหม่ๆครับเนื่องจากตอก สลักเจ้าสมพงษ์ไปนี่โอ้โห รู้เรื่องเลยครับ
เบิดแล้วเบิดเบิดแล้วเบิด
<laughs> ครับกับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบเบกน้ำซิ่งครับดูละฮอตโบมีจะแรงจะพูดอ่ะ
เอา ไปอยู่ข้างบนแล้ว
ตอนนี้ก็กำลังจะ ยกมอเตอร์สวิงครับใส่กับคืน อาชีพนี้ทำไหมอาจารย์ชู
ไม่
โอ้ไม่เอาเลยใช่ไหมโอ้ แย่เนาะ
ไม่ชอบ เช็ดตรงนี้เลยเช็ดตรงนี้ เช็ด เอาตรงนี้ก่อน
ใส่มอเตอร์สวิงเสร็จนี่ก็ทำอะไรต่อนี่
กรอบ
ประกอบ
ไม่รู้จะใส่สายถูกหรือเปล่า
ฮะ
ใส่สายไม่ถูก
เย่คือว่าวสั้น
สายเยอะด้วย ถอดอย่างเดียว ระบบถอด
ๆ <laughs> ระบบถอด ผมเจ็บคิงหมดเลยไหม
ขนาดหน้าท้องยังเบ่งไม่ได้
เว้ยจริงๆเนี่ยหัวเราะนี่เจ็บ กระเพื่อมไปหมดเลย
ปวดไปหมด
ปวดเนื้อหมดตัวครับ
รองเท้าเองตราอะไรทำไมเกาะดินดีแท้
ฮะ
อะไร
สร้างสร้างดาวหรือว่าสร้างเหยียบ
เอา
ไปครับยกมอเตอร์สวิง ตอก ตอก เห็นแล้วเหนื่อยแทนเลย จริงๆนะ
มันเป็นของหนัก
อืม
แล้วเราไม่ชอบเลย
เห็นแล้วเหนื่อยแทนเลย อือไป
เฮ้ย
เฮ้ยเอาเปรียบแท้
เฮ้ยเรา
เออจะช่วยยกอ่ะ ค่อนข้างหนักพอสมควรครับ
มาอีกจักหน่อย
สู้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 ชิ้นสุดท้ายแล้ว ชิ้นสุดท้ายแล้วจาน อืมไอนิดหน่อย
นี่ต้องเอายาวๆเนาะ
ใช่ จะหยดลง ได้พอดีไปเด็ก เอ้าทำไมไม่ใส่สายล่ะ
ฮะ
อันนั้นแน่
นี่ก็ถอดข้างบนครับถอดมอเตอร์เอา
จะถูกไหมเนาะเดือยมัน
ถูกไหม
มันต้องหมุนหาเรื่อยๆ
มันต้องหมุนกับตัวไหนกับตัวนั้นเหรออาจารย์ หรือว่าหมุนกับมอเตอร์เอา
หมุนตัวนี้ก็ได้ ใส่ไปปุ๊บมันก็เข้าเอง
ถ้ามันไม่เข้ามันก็ไม่เข้านะ
ไม่เข้าหมุน ใส่กาวก่อน ใส่กาวแล้ว เนี่ยขาเอง
นึกว่ายาสีฟัน
คือว่าสั้นๆน่ะ ดูสภาพผมตอนนี้ครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยดีครับ ดูว่า สภาพตอนนี้ครับเรียบร้อยดีครับจากวันนั้นครับ
ของหนักๆอย่างนี้เนาะอู้ส้ม
ยอดอ่ะ
คนอะพังหมดเลย
อืม เสียวหลังไปเลยไหม
ไม่ต้องใส่ปลายมัน
เราทากาวกันครับ
ไม่อันนี้มันมีเทียนนั่นแต่กาวสีดำใช่ไหม เนี่ยนั่นโจไง เออ
อยู่กับฟ้าเตอร์
เสียบตูด
หื
เสียบตูด
เจ็บไหนเนี่ย
นี่
ไหนตรงนี้
ตูดตูด
ตูด
ตรงเนี้ย
เออ
เจ็บทำไมบีบ
กระมุน
เนี่ย
เออ
แล้วก็เสียบไปเลยตัวน่ะ
มันรุด
หมุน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 
หมุนก่อน
มันไม่มีหลอดมันบ่พี่เดา
อืม ขี้เกียจตัด
ใส่ให้รอบเลย ใส่เต็มๆเลยตรงเลยก็ได้ นั่นแหละ กิมันเพลงเราบ้างแต่ละ
เยี่ยวแตกบ่
แค่ตรึงแต่ตัวน่ะอ๋อมาทำชูละโยรตน แค่นั้นเลย ผมก็อะไรเยอะแล้ว
เจ็บคอ
เจ็บคอไม่พอ ระบมทั้งตัว
ไปจับทำไมอ่ะ
ไม่เดี๋ยวมันไปอุดไอ้ตรงที่เติมน้ำมัน
ขออนุญาตยังจับ
เย้
เอฟเอ็ก
ฮะ
คอยหมุนให้มันเข้าเลย
หมุนตัวไหนเตอ
หมุนตัวนี้เลย ให้มันเข้าล็อกมัน
โยกโยกโยก
ผมจะยกลอยไว้
โอเค
สต็อปก่อนไม่ได้
ได้
ไป
หมุนไปไง
หมุนไปนู่น
ได้ ได้อยู่
ได้ไหม
ได้อยู่นี่ ตรงนี้นะ
ลูกตัวนี้ก็หลุดอีก
หลุด
เอาดึงตัวนี้ขึ้นก่อนไหม
ดึงขึ้น
อืมดึงตัวนี้ เกาะใหม่ หลุด หลุดแล้วเราก็ต้องเอาออก เอา
เอาแล้วครับยกขึ้นครับ
เดี๋ยว เอา
หนึ่งสองฮึบ
เออ
เรารู้สูตรแล้วใช่ไหม พี่เรา อึ๊บ ตัวไหนมันหลุด
อืม
ได้
นี่เราอาจารย์ชูยังไม่ต้องขยับดิ
ไม่มันต้องเอาให้ตรงรูไง
ไม่เราใส่ไปแล้วเราขยับไม่ได้อะ เราก็ยกตัวนี้สวมไปเราค่อยหมุนกับตัวนี้ไม่ได้
ไม่เคาะให้ตรงรูก่อนตัวเนี้ย
ใช่ไหม
เอาน็อตมา น็อตกับคอ ตัวนี้ใส่ทีหลังก็ได้ ขอให้แต่มันตรงรูนะตัวนี้
เสียงรถไหมฮือ
แจ๋ว
ไปว่า
จะใจ ใส่กาวอีก
อาจารย์ชูบอกไม่ชอบแล้ว ไม่ work
เอาใส่
พอเดี๋ยวนี้มันก็สบายแล้วเนาะใส่สบาย พี่เรา อย่างเงียบสิ
ก้าวไปไหนวะ
มันโดนไอ้ลื่นเลย
อะไรนะ
ลื่น
มันโดนน้ำมันไง เลยลื่น เหมือนวัสลินนั่นแหละ
วัสลีน เดี๋ยวว่า คำ
โอ้ ช่วยครับช่วยกันครับช่วยกันครับ ถึงยัง มึงหา ได้ไหม
อืม
กึกเลยใช่ไหม นี่เลย ได้แล้วสบายได้ สบายใจ เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวจะขันน็อตครับ
เอ็กเอ็กเอ็ก
เอ๊ะคือขันทั้งสั้น นึกถึงภาพผมตอกสลักวันนั้นเลยวะ ไม่นะ ไม่นะอโมจิไม่นะ
อืม
อันนี้งานสุดท้ายแล้วใช่ไหมเนี่ย
ครับ
อาจารย์ชูบอกว่าไม่รู้จะใส่สายถูกหรือเปล่าไม่รู้เยอะแยะมากมายเลย
โยเยไปหมดเลย
<laughs>
เอ๊
ล้างเบนซิน
ทาวัสลินถึงจะเข้าง่าย
วัสลีน วัสเลีย
ถ้ามีบล็อกลมนี่สบายเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ตรักตรัก
หวานดีดูคลิปไปแซมเนาะวัยรุ่นกัมพูชานี่โอ้โหทำงานมีกำลังใจ เอาผู้สาวเข้าไปหาถึงบ่อนะ
ว่า
อืม
พวกนั้นนะ
อืม
พวกคีดีมนะ
อืม
ยะ
ไปให้กำลังใจเนาะ
แน่นอนด้วย
วัยรุ่นขี้โม้
ขี้โม้ ไอ้วัยรุ่นบักฮานี่
<laughs> เอา
มันแกลกล็อกแกลกล็อกอะไรไปเรื่อยหน่อยนี่
อืม เข้าไปหมดนะไปนู่นไอ้สาวก็ติดเต็มนะคนรอเนาะ ใช่ไหมอาจารย์
แต่งตัว smart
อืม smart ดีนะไม่ smooth
smooth
<laughs> smooth ดี วัยรุ่น คู่หูพี่เหล่าได้นั่น
รุ่นกัมพูเชีย
ไอ้พวกงูทรพี
อีกสอง
ขี้เกียจล้างแล้ว พอผมเห็นพี่ หมุนไม่ได้ล้างก็เข้าเหมือนเดิม
นัดแจมา
ถ้าทางครับจะจะลงไปเอา
ยกไว้นะขอทาน
จะให้พี่ยกข้างหลัง
แต่ดีหน่อยนี่ไม่ได้ตอกเนาะ
อยากตอบไหมล่ะ
บอเศร้าเศร้าเศร้า
อยากตอบไหมล่ะ
สาวสาว
เศร้าเศร้า สำนีแหละ เอฟ ซี เอ้ยประกอบเสร็จแล้วบ๊ายบายครับจุ๊บๆ